สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ ขอสวัสดีกับชาวตักศิลาของเรานะคะ โหรานะคะ วันนี้เรามากับครูสุวิทย์กับโค้งสุดท้ายวันที่1มีนานะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นโค้งสุดท้ายเรามาอัดกันในวันนี้ในวันเสาร์
ค่ะ
ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว 23
ค่ะ อือฮึค่ะ
ดวงเมืองในวันที่1มีนาเนี่ยมันเป็นวันที่ดีที่สุด อาจจะเรียกได้ว่าดีที่สุดในรอบปีนี้เลย
โอ้โหจาน
ดีที่สุดเลย
เฮงเฮงรวยรวยเลยเนาะ
คือตำแหน่งดาวทุกดวงอยู่ในตำแหน่งที่ดีหมด
ค่ะ
เป็นวันศุกร์10 ค่ำ เรียกว่าวันมหาสิทธิโชค
อื
สุดยอด
มสุดยอดเลยค่ะ
นะตรงนี้ คือใครวางฤกษ์ไว้ตรงนี้ก็ครูก็วางฤกษ์ดวงพิชัยสงครามไปให้3คนพ่อแม่ลูกอยู่จังหวัดสิงห์บุรีก็ว่าจะส่งให้เขา
ค่ะ ค่ะ
นะเขาก็ทวงมาถามแล้ว
ค่ะ ครูคะมีเวลาเฮงไหมคะ
คือ
เวลาที่เฮงของวันนี้เลยอะค่ะ
ก็นี่แหละมัน 11:39 น.เป็นจังหวะที่ดาวจันทร์โคจรเข้ามาอยู่ตำแหน่งที่ดีมาก
อื
ตำแหน่งตรงนี้เองเนี่ย
ม ค่ะ
วางลัคนาไว้ตรงนี้เป็นดวงพิชัยสงครามเลยนะ
ค่ะ ใครจะผ่าท้องวันนี้ก็ 11:39 น.เลยไหมคะ
ถูกต้อง
อืม
นี่พูดเหมือนรู้ เพราะครูให้ฤกษ์ผ่าคลอดในวันนี้ไปแล้ววันที่
<laughs>
11:39 น.
โอ้โห เด็กที่เกิดวันนี้กดไลค์กดแชร์เลย
ให้ไปแล้ว คือตรงนี้เป็นลูกสาวของลูกศิษย์
อืมค่ะ
ก็ให้เข้าไปแล้วในวันศุกร์ที่1
ค่ะ
มีนาคมเนี่ยนะตำแหน่งดาวต่างๆเนี่ยเราดูจากตรงเนี้ยมันดูดีหลายดวง
ค่ะ ค่ะ
และดวงลักษณะอย่างนี้ก็เรียกว่าดวงพระจันทร์เสี้ยว
อืม
หรือดวงมาลายโยก แต่ที่หมอดูทั่วไปเขาบอกว่าดวงตุ๊กตาล้มลุก
อืม
หมายความว่าดวงอย่างนี้ ไม่มีวันล้ม
อืม
มัน เห็นไอ
อ่า ตุ๊ก้ตาล้มลุกที่มัน
เหล้าสวิงอ่ะ
ที่มันล้มไปล้มมา
เห็นไหม พอมันปั๊บไม่ถึงพื้น
ก็เด้งอืม
อ่ะมันก็เด้งกลับมาเท่า
ค่ะตกไม่สุด ก็จะเด้ง
กับว่า ดวงอย่างนี้ยังไงยังไงก็เหมือนแมวเก้าชีวิตอ่ะ
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ยังไงก็ ล้มไปลุกมาคืออยู่อย่างเงี้ยไม่มีวันล้ม
อืม อืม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 
ล้มไม่ได้ แต่ถ้าลัคนาเนี่ยมันอยู่ในราศีตุล ตรงนี้นะ
ค่ะ
ลัคนาที่เด็กที่เกิดในวันนี้ อยู่ในราศีตุล ตรงนี้เรียกว่าลัคนาคุมพลนะ
อืม
คือนั่งชี้นิ้วอย่างเดียวเลยนะ
ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่
บัญชาการอย่างเดียวเลยเป็นผู้บัญชาการสูงสุดไปเลย
อ่าค่ะ อ่าค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มตรงนี้มันก็จะได้ลัคนาคุมพลเหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าอยู่แถวๆเนี้ย มันจะกลายเป็นว่า เขาเรียกว่าดวงทุราทุระโยกมันเป็นโยกของอินเดียเป็นศาสตร์ของอินเดีย
อืม อืม
ซึ่งสอนไว้ในวิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์นะ
ค่ะ
วิชาเนี้ย
ค่ะใครสนใจเรียนกับ
คือตรงนี้ก็คือว่าสอนอยู่ในระดับที่สูงขึ้น
ครูสุวิทย์ก็เชิญ อ่าฮะค่ะ
ดวงทุราทุระโยกเนี่ยให้คุณในลักษณะที่ว่า เป็นผู้บังคับบัญชาคน
อืม
ด้วยและยังมีผู้สนับสนุนด้านหลัง ที่สำคัญที่สุด
อืม
ลูกหลานกตัญญูรู้คุณตรงนี้สุดยอดปรารถนาของมนุษย์แล้วมีลูกแล้วลูกกตัญญูรู้คุณเนี่ยลูกเป็นอภิชาติบุตรอย่างเนี้ยเรา
โอ้โห อ่า อาชีพ ค่ะ
ดวงประเภทเนี้ยนะฮะ
อืม
ทีนี้เรามาดูกันเนี่ย
ค่ะ
เรามองแล้วว่าดาวอะไรที่มันดีมันเด่น เราก็จัดการซะเลยดีกว่า
ค่ะ
นะเพื่อว่าโค้งสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
เดิมที่เราให้เอาไว้เนี่ยมันมีอยู่แค่5ดวง
อืม
ตอนนี้เราก็จัดการให้มันสมประโยชน์สักหน่อย
ค่ะ
ยืนหน่อยมันต้องยืนดี
ค่ะ
อันนี้เอาไว้ก่อน
ค่ะ
นี่คือ ที่ให้ไว้ก่อนหน้านี้เหตุผลของมันคือ6 8 4รวมกันได้18
อืมอืม
18นี่คืออะไรกำลังพระมหาจักรพรรดิราธิราช1 8 5รวมได้14ก็คือกำลังพระจักรพรรดิ
อ๋อ
แสดงถึงความสำเร็จทั้งนั้นคือเจตนาที่จะตั้งแบบนี้
อ่าฮะค่ะ
ขึ้นมาเพื่อให้เกิดความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
นะและในวันนั้นเองเนี่ย ดาวจันทร์ มาอยู่ตำแหน่งตรงนี้ ดูดี โดยเฉพาะเวลา 11:39 น.
นาที
เขามาเป็นซูเปอร์แมนเลย เนี่ยตรงนี้แล้วในอีกวิชาหนึ่งเดี๋ยวจะโชว์วิชาสัตตเลขาของเราดาวจันทร์เป็นราชาโชคจับดาวจันทร์เอาไว้ใกล้ๆกับตรงนี้ เผื่อว่า
โอ้
ถ้าดูในตามหลักจริงๆเนี่ย น่ารักนะ คู่นี้มันน่ารักก็
อืม
นะ
ค่ะ
มันไม่ธรรมดานะ
ชมนะคะคู่นี้นะคะ
ดาว 1ดาว6ในสัตตเลขาเราก็เป็นเกษตร
อืม
แล้วดาว6อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งเทวีโชค
อืม
ดี ดาวพุธอยู่ตรงนี้เป็นพุธยงยศ
อืม
เด็กที่เกิดในราศีมีน ช่วงนี้
ค่ะ
สุดยอดโตขึ้น
สุดยอด
มียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่
เป็นใหญ่เป็นโต
ดาวพฤหัสดีมากอยู่ในจุดที่ดีมาก
อืม อืม
ก่อนที่จะย้ายก่อนที่จะข้ามไปเนี่ยนะในช่วงเดือนหน้าเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะย้ายไปเสร็จแล้วย้ายไปประเดี๋ยวเดียวก็ถอยหลังกลับ อยู่ในที่ไม่กี่วันนะ
อ่าฮะค่ะ
ถอยหลังกลับนะก็จะย้ายอยู่ในช่วงไปปลายเดือนมีนาเนี่ยย้ายดาวอาทิตย์ก็ดีอยู่ในราศีตรงนี้ดีอยู่ในจุดที่ดีคือทุกอย่างมีเหตุผลของมัน
อืม อ่าฮะค่ะ
นะดาวแปดอยู่ตรงนี้
อืม
ได้ตำแหน่งวรโคตรนวางสุดยอด
โอ้ สุดยอด
แล้วมาอยู่กับสี่ด้วย ไม่จับแปดกับสี่ก็ไม่รู้ไปต้องจับแปดกับสี่ไว้
นะคะ
มันเป็นคู่ที่ดี
คู่ที่หนึ่งนะคะคู่ที่สองใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ เนี่ย
อืม
มีลูกศิษย์ที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เขาบอกครูบอกพ่อครูบอกว่า รวมได้18เป็นกำลังมหาจักรพรรดิไปซื้อ18ส่งลอตเตอรี่มาให้
อ๋อ
ส่งมาให้แล้ว
ค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ
สองใบ แล้วเราบอกว่า8มันมาเล็งกับ7กับ9กับ2เลยเขาไปซื้อ798ส่งมาให้ด้วย
โอ้โห
ซื้อมาอย่างละ10ใบส่งมาให้พ่อครูอย่างละใบ
อื
เราหวังว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยกัน
ม ค่ะลอตเตอรี่นะคะ
แต่ ลูกศิษย์ของครูเมื่อกี้ดูดวงให้
อืม
เนี่ยเขาเนี่ยถึงนะวันที่หนึ่งนะงวดนี้แล้วแบ่งซื้ออะไรมาแบ่งกับกูเอา
อืม อืม ครู
ตำแหน่งคือนี่คือ
ถูกแล้วอย่าลืมมันจะรู้ถูกแล้วอย่าลืมกันแล้วกันนะคะ
<laughs> ตรงนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย จับคู่ให้ดีนะฮะที่ตั้งเอาไว้เนี่ยคือมันรวมแล้ว
แต่ครูแนะนำก็คือที่สวยๆก็จะมีคู่ที่คู่นี้
เนี่ยมันน่ารักจะตาย
น่ารักแล้วก็คู่นี้ด้วยไหมคะครู
นี่ด้วยเนี่ยหมดเลยเนี่ย
โอ้ เห็นไหมคะ
ซื้อมาแล้วซื้อเองกัน185มาแล้ว
อืมนั่นแน่
ซื้อเองมาเรียบร้อยแล้ว
นั่นแน่
185ชุด2ใบ นะฮะสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะฮะ
<laughs> ค่ะค่ะ
คือ เราก็เห็นเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่า กลับมามองดาวสอง
อืม
พอไปเผลอเลยได้ไงข่าวก่อน
อ่าค่ะ
เลยมาเพิ่มตอนนี้
อืม
นะฮะอย่างที่ว่าเยอะไปเพราะว่ามันทิ้งไม่ได้จริงๆนะครับวันนี้ขอลาไปก่อน
อ่าฮะค่ะ อย่าพลาดนะคะอย่าพลาดกับโค้งสุดท้ายของเรานะคะ
ครับ กรุณากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย
กดแชร์ค่ะค่ะขอขอบคุณชาวตักศิลาที่ชมเรา
สำหรับวันนี้ผมสุวิทย์ นาคเกษมและอาจารย์เมรี่
ค่ะอเมรี่ค่ะขอขอบคุณทุกท่านนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ